เขาชื่ออะไร
Arena of Valor.
เราเกิดมาแล้วเออ ครับก็จะกากๆหน่อยนะครับ ก็
Get ready.
โทรศัพท์ที่ใช้เล่นก็ซัมซุงอะครับทำไมหรอ อ่า งาม งามเงาะคืออะไรวะ
Step up your game.
งามเงาะคืออะไร งามเงาะคืออะไรวะ งามเงาะ งามเงาะคือเหี้ยอะไร งามเงาะคือเหี้ยอะไร
On our
ว่าไงลิปโป้ ติดสัตว์เอ้ย ทีบ สกิลโดนกู
It's all about footwork.
Keep an eye on our Sage Golem.
ได้ได้ได้
Advance on the enemy. Lubu.
โอเคไม่มีใครมาลัด ไม่มีใครมาแย่งบัฟเจ้า
Pay attention to Slayer Lane.
งามเงาะ เลนมึงครับเพื่อน เลนมึงอยู่เลนบนครับ
Pay attention to Slayer Lane.
แม่งเอ้ย โปกสกิลยับ โดนยับยับ เลนนี้ครับเลนมึง
Tower.
ไปกันด้วยครับเออคุณตัวใหม่ครับ
Is under attack.
เราไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณจงไปกันเลนคุณด้วย
Welcome to the ring.
ปักอุ้ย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  อุ้ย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  เลือดกูอยาอยาอยาน้อง กูโดนแมงโปก skill ยับเลย ก็เราก็แพ้ทางครับเออก็เขามีซีซีแล้วก็โปก skill ด้วย โปก skill ยับยับเอ้ยเราก็โปก skill นี่หว่า แต่เขายับกว่าครับเขามีสองโปกได้สองครั้ง เอ้ยยัดเคยัดเคอโคจรยัดเคอโคจรฆ่ากูไม่ได้หรอกควายโง่ เออก็มาดิครับ ก็แล้วทำไมหรออุ้ยลาคลิปไม่ได้ warp ครับ warp จังหวะนี้ต้อง warp แล้วเฮ้ยมันไม่มี ulti เพื่อน ซานิดไม่มี ulti มันมันถังเราไปแล้ว ฉันก็จะลังไปช่วยเลนล่าง ฉันมาแล้วพร้อมกับ ulti ฉันมาแล้ว เราก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยนะฮะ score kill ก็ยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่าทีม ยังไม่ได้สังหารใครสักคน นี่นี่นี่
Retreat. Retreat.
เราก็จะ ซุ่มซุ่มดอมดอมมองมอง แล้วก็ต่อยไปปักโดนไปหนึ่งหมัด โดนเต็มเต็มไปหนึ่งหมัด เข้าไปที่ชายโครง ฝั่งขวา ต่อยเข้าไป ทีบต่อย ต่อยรอก่อนเพื่อน ฉันกำลังมา
Hang on, I'm on my way.
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น สวยแพนด้า นายสวยมาก ไถ ทีบต่อ ต่อยนี่นี่เจอคอมโบสิครับมือเราเราก็คำนวณไว้แล้วครับว่ามันต้องเป็นแบบนี้ เป็นเพราะการคำนวณที่สุดยอดของเราเองนะฮะทีมเราจึงได้ฆ่าถึงสองตัว เอ เค จนขโมยบัฟ
Step up your game.
เข้าเลสเข้าเลส เข้าเลสสิเออ ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิ
Enemy has been
เข้าเลสเข้าเลสเข้าเลส
Keep an eye on the enemy.
เลสสี่ควายพวกโง่ ไม่เข้าเลสกันวะ
It's all about footwork.
บอกแล้วไอ้ควายไม่เข้าเลส
Coming at you.
กล้าเปล่ากล้าหรือเปล่า กล้าหรือเปล่า กล้าเข้าใกล้คุณหรือเปล่า มาแล้วมาแล้ว โอ้ย ฟุบฟุบฟุบ หลอดด้วยครับทำไมหรอ ลิต้า
Just bob and weave.
รู้สลับสลับ ครับ
Pursue the enemy.
ทีหนึ่งที
Welcome to the ring.
ตายแน่ๆถ้าแม่งไม่มีอันติ แค่จะไปกันป้อมเฉยๆ โอ้โดดหนีเป็นหมาเลย โอ้ไม่น่าเข้าวงมันเลยสโลจัดจัด สโลจัดจัด หืมหืมห้าวหรือเปล่าห้าวหรือ ห้าวหรือเปล่าต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน หลอดตัวไปน้อง อืม ต่อยไปหนึ่งที กลางครับกันด้วย เออ ใครอยู่กลางเฮ้ย โอ้แพนด้าไม่กัดกลางเลยอะครับ เขาปล่อยกลางแตกเขามัวฟาร์มเออ
Defeated. Your team tower has destroyed a tower.
ฆ่ามัน ฆ่ามันเออสวย บังอาจ
Defeated an enemy.
ถล่มกลางข้า งั้นกลางเจ้าก็คงต้องแตกไปแล้ว ตีกลางสิควายโง่
Knock 'em down.
Attack the enemy tower.
ปั๊บ ต่อย
Attack the enemy. Lubu.
เราจะไปช่วยลิต้าค่ะมันชื่อเฮียอะไรวะ
Attack the
เราเรียกเขาว่าลิต้า มันชื่อเฮียอะไรสักอย่าง ทีบต่อย ทีบบวกต่อย flicker อีกหกวิครับ จะเอาตัวไหนเราจะ flick ค่า skill ระยะประมาณนี้ flicker ก็น่าจะประมาณนี้ถ้าเกิดเรา flicker ไป มันไหนมัน ถึงหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ เราคงต้องถีบแล้วก็ flicker แล้วก็ต้องงัดออกมา โอเค ไม่คำนวณแล้วแต่วันนี้ต่อย งัด เราโดนสับ slow ไปหนึ่งดอก ไถ โป๊ก skill ช่วยเพื่อน โป๊กไม่โดน เอ้ยโอ้เราโดนเผาหน้าไปหนึ่งที ปางตายอะครับปางตาย ปางตายแล้วปางตายเฮ้ยแม่งซานิดแม่งห้าวจังเลย
An enemy has been defeated.
โอ้ โหดมากเพื่อน ไหนโหดมากๆเลย อ้าวไอ้สัตว์ กิวเฮียอะไรเนี่ย เราโดน skill เฮียอะไรเข้าไป ไม่กลับเลยไม่ได้กลับบ้านเลย เราก็ kill ไปสามแล้วนะฮะโดยที่เราไม่ตายด้วย ตอนนี้อลิสเปิดป่าไปแล้ว ซึ่งไม่มีใครเลย แต่มีลูกคู่อยู่เลนกลางจังหวะนี้แพนด้าโดนซับแล้วก็ทางนี่งัดไปน้องไม่ได้ฟันสิ นี่ นี่ เราก็จะกันบนแต่มีซานิสยืนโผล่มา แล้วก็ถีบไปหนึ่งดอกแล้วก็งัดแล้วก็ออกมาแล้วก็ต่อยเข้าไปอีกหนึ่งหมัดแต่ไม่โดน นี่ แบตเราก็จะหมดแล้วนะฮะ สวัสดีฮะนายอาร์ม ผมกำลัง cast เกมอยู่เลย
An enemy has been defeated.
กำลังจะเป็นเกมเมอร์ชื่อดังไง โอ้ไวโอเลตเจ็บนะฮะ ไวโอเลตเจ็บนะฮะเขาอยู่ไหนนะฮะ
Ally has been defeated.
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ว้าว เราไม่ไปช่วยเพื่อนแต่เราหิวคิว
Just bob and weave.
คู่นี้ก็จะสั่งเลย
An ally has been defeated.
คู่ใด
คู่อย่างไรว่าไง บ่อยากจำบ่อยากจำหอดซื้อเรา
ป้าง
Double kill.
เราสอนวิชาอย่าง
ประวัตินี่ละ
บุษราคำวะโอ้ยบุษราคำคู่นี้
รีวิวคุณ
ทำไม เฮ้ยบังขึ้นคอยเออฝ่ายรีวิวคอยนำ
ได้
ระวังสูงสูงแล้วก็ไม่ยิงด้วย ก็คอยสูงสูงแห่ง ตอนนี้ตีนเราชาแล้วนะฮะ เรานั่งจนตีนชาเลยนะฮะ ต่อย ปัก โอ้โหโอ้โหเราก็คิวไปสี่โดยที่เราไม่ตายด้วยนะฮะ ว้าวยอดไปเลยนะฮะ จังหวะนี้นะฮะเราจะตี Dark Slayer นะฮะ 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 ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปนะฮะ อืมเราก็จะเอาลูปู มีใครอยู่ในป่าหรือเปล่า มีใครอยู่ในป่าหรือเปล่า มีใครอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรม คนชอบ คนชอบตี วันพระวันเจ้า ไม่เว้นกันเลยตายไปซะ ตายไปเสีย เจ้าบังอาจ เอ้ยต่อยวืดต่อยวืดโดน ฟิกเกอร์อีกสามสิบวิ โดนไปหนึ่งหมัด ถีป้อม สตันแล้วก็ปักเรียบร้อย โดนหมัดนิ่มๆเข้าไปสิครับ ไถ แล้วก็ถีป้อม ตายไปซะ อ้าวไอสัตว์ป้อมไม่แตกด้วย โอ้ก็ชนะ